ก็จริงๆคำถามสุดท้ายไม่มีอะไรเยอะเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีค่ะแค่อยากรู้ว่าวันนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรที่เราควรรู้ว่ามันสามารถเราสามารถเข้าถึงแล้วก็ทำให้เราอยู่ยืน หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยทั้งมี health span life span อะไรไหมหรือว่ามีมีอะไรที่เราควรรู้บ้างในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น supplement หรือว่าอะไรที่มันก็เป็นส่วนเสริมนอกจากประพฤติแบบมีประพฤติที่ดีกิจวัตรที่ดีอะไรเงี้ย
เออจริงๆ ขอแทรกได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้
คือจริงๆอ่ะมีคำถามหนึ่งที่หนูอ่ะติดมาตั้งแต่session เมื่อกี้
โอเค
<laughs> ขออนุญาตแทรก
ได้ได้เลยค่ะ
แบบว่าจริงๆอ่ะอยากถามแบบพี่ท็อปหรือว่าแบบพี่ท็อปพี่ท็อปหรือพี่ท็อปค่ะ เพราะว่าอย่างคือไม่แน่ใจว่าในที่นี้มีใครแบบอายุน้อยกว่าสามสิบไหมหรือแบบเป็นวัยสามสิบอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ มีเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะคืออย่างเรื่องการนอนนะคะพี่ท็อปคือเหมือนฟังอ่ะก็รู้มาเนาะว่าเราอ่ะต้องนอนแบบอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าจริงๆมันทำไม่ได้อะค่ะ ใช่หนูเลยอยากรู้ว่าอะอย่างแบบตอนถ้าย้อนกลับไปก่อนที่แบบพี่ท็อปจะเป็นพี่ท็อปในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยในวัยที่กำลังแบบสร้างตัวอะไรประมาณเนี้ยหนูอยากรู้ว่าถ้าณณความรู้ณวันเนี้ยย้อนกลับไปในเวลานั้นนะคะมันมันคือเราต้องเลือกไหมระหว่างการนอนกับการที่ว่าเราจะทำตามความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าหนูหนูอยากรู้ในแง่มุม
จริงอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผม regret ถ้าถ้าแชร์ตามตรงนะครับโอ้ Bitkub ใหญ่โตแล้วตอนนี้แต่ biological age ไปถึง สี่สิบเก้า อ่ะเราก็รู้สึกเหนื่อยตลอด เครียดตลอด แล้วก็ไม่เคยรู้สึกแบบมีความรู้สึก clear mind เลยนะครับ moody ตลอดเวลามันเป็นเป็นความรู้สึกที่ถ้าให้กลับไปทำอีกทีนึงก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน คือถ้ามองกลับไปได้คือผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้อง sacrifice ขนาดนั้น จริงๆ เราอาจจะ productive กว่าด้วย โดยการที่นอนมากขึ้นมันต้องเปลี่ยน conception แบบ misconception ในสังคมใหม่ว่าจริงๆ นอนเยอะเนี่ย cool ใช่ไหมนอนครบแปดชั่วโมงสิ cool มาอวดกันเลยสองชั่วโมง REM สองชั่วโมง deep มันควรจะอวดกันแบบนี้ด้วยซ้ำไป ซึ่งจริงๆ ผมตัดสินใจผิดพลาดเยอะมาก จากการนอนน้อย มันกลายเป็นเน้น quantity over quality แล้วพอทำทุกอย่างเยอะไปหมดมั่วซั่วไปหมด lose focus เนี่ย มันไม่ได้มี impact ต่อบริษัทขนาดนั้นหรอก มันกลายเป็นผิดพลาดด้วยซ้ำไปแล้วกลับมา clean up ทีหลัง มันกลายเป็นอย่างนั้นไป ซึ่งจริงๆ มันที่สำคัญกว่าคือนอนให้พอแล้วก็ direction สำคัญกว่า quantity คือคือเราต้องเน้นทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็ double down on สิ่งที่มัน impact จริงๆ แล้วผม say no ไม่เป็น ปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ผมนอนน้อยมากคือ say no ไม่เป็น ทุกคนจะไปพูดต่างๆ เกรงใจอุ้ยเขาอุตส่าห์เชิญเราเราไม่เคยปฏิเสธใครเลยอะไรเงี้ยจริงๆ ถ้าเรา say no เป็นเนี่ยมันคือ yes ใน other things ที่มัน matter จริงๆ เพราะเวลาของคนเรามันจำกัดนะครับปรากฏว่าพอเรา say no ไม่เป็นเนี่ยมันคือ yes สำหรับคนอื่น แต่มันไม่เคยมี internal yes สำหรับเราเลย ถ้าผมนอนพอขึ้น มี direction ที่ชัดเจนขึ้น และกล้าที่จะ say no เป็นในเรื่องของ yes ของคนอื่น เราจะมีเวลาในการทำ yes ของเราไง no เวลาเรา say no อะมันคือตัวตนของเรา เด็กๆคือแบบเราไม่ลืมเด็กๆเวลาเราจะแบบมีตัวตนคือ no แบบเรายังกล้ากล้าพูดเลยตอนเด็กๆแต่โตมาเราลืมสิ่งพวกนี้ไปเลย เรามัวแต่เกรงใจ เพราะทุกคนสังเกตนะครับว่าสิ่งที่อีเมลเนี่ยส่วนใหญ่ส่งมาเนี่ยจะเป็น request ของคนอื่นทั้งหมด ไลน์ที่ส่งมาเนี่ยมันเป็น demand ของคนอื่น มันคือ yes ของคนอื่นทั้งหมดเลยที่เราต้องตอบ มันเคยมีอันไหนไหมที่เป็นเป้าหมายชีวิตของเรา จริง ๆ มีแต่ serve yes ของคนอื่น ที่ส่งมาหาเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สุดสิ่งแรกที่สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือตอบ request ของคนอื่น เช็คอีเมลสุดท้าย ตอบไลน์อันสุดท้าย เพราะมันไม่ใช่ life goal เรา มันต้อง say no ให้เป็น แล้วก็นอนให้พอจริงๆผมผิดพลาดหลายเรื่องมากนะครับ ก็เลยอย่างจริงๆ อยากจะมาจัด session พวกนี้แล้วก็สร้าง awareness ให้ให้คนไทยรู้ว่า จริงๆ นอนน้อยเป็นสิ่งที่แย่มากๆ ไม่ใช่สิ่งที่ดี แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ cool สำหรับ entrepreneur ที่ควรจะมีวัฒนธรรมแบบนี้ต่อไปด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ add นิดนึงผมซื้อ walking pad สั่งมาแล้วที่บริษัท ให้พนักงานทุกคนเดินไปด้วยประชุมไปด้วย
ค่ะ เดี๋ยวตอนไหนประชุมกับคุณท็อปหนูจะเข้าไปเดินแล้วก็ประชุมกับคุณท็อปไปด้วย
สั่งมาอยู่
โอเคค่ะ ก็จริงๆถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า entrepreneur ในที่ที่ผ่านมาวันนี้ที่เราต้องมาคุยเรื่อง longevity เพราะเรารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเราเราทำผิดมหันต์ขนาดไหนค่ะ ทีนี้ก็มีใครอยากจะเสริมประเด็นไหนไหมหรือว่าเราอยากจะคุยคือพัดแค่อยากรู้ว่า ตอนนี้มันถึงจุดที่เทคโนโลยีมันพร้อมที่จะพาเราไปแบบร้อยยี่สิบแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะเป็นคนที่แบบเมื่อตอนโตมาก็รู้สึกอยากจะอยู่ถึงสองร้อยมาตลอดแต่พูดใส่ใครก็เขาก็หัวเราะกลับมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะลองสอบถามค่ะ
จริงๆพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีจริงๆ ถ้า session ที่แล้วคุณท็อปน่าจะจัดเต็ม fancy stuff ไปทั้งหมดแล้วนะคะ ในเรื่องของของ longevity มันหลายหลายหลาย cover ที่ของเราก็ค่อนข้าง old school มากๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆหมอฟรังก็จะแบบใช้ชีวิตค่อนข้างออร์แกนิกมากๆเลย ทีนี้เราอยากจะถ้าเรื่องของเทคโนโลยีที่จะให้โฟกัสเรื่อง longevity ค่ะสำหรับ Max อยากจะเป็นเรื่องของเราคิดว่าตัวเราเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ฉะนั้นแทนที่จะมอง outward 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 ให้ใครมาแบบมี indicator อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ดูเรื่องของ inner engineering นะคะเพราะเราเป็นเทคโนโลยีที่สุด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันถ้าวันนี้เราแชร์กันมาก็มีสิ่งที่มันไม่ได้ดูเหมือนมันยากมากมันแค่ทำให้มันสม่ำเสมอแล้ว เราว่าแม็กชอบมากเลยที่หมอเขาบอกแล้วมันจริงมากเลยก็คือ you ตื่นมาแล้ว you fresh หรือเปล่านี่เป็นส่วนหนึ่งของ inner engineering นะคะกลับเข้ามา work กับตัวเองว่าเอ้ยเฮ้ยอะไรมันเหมาะสำหรับเรา อะไรมันไม่ได้สำหรับดีสำหรับเราไม่ต้องไม่ต้องเป็นต้องซื้อ gadget แพงไม่ต้องมีอะไรก็ได้ค่ะ กลับเข้ามาหาตัวเองนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด แล้วเราจะรู้ว่าเราเหมาะกับการทำอะไรหรือไม่ทำอะไรค่ะ
ขอบคุณคุณแม็กซีนมากๆค่ะ มีท่านอื่นอยากเสริมเรื่องนี้ไหมคะ
คือสำหรับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ จริงๆ เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคมะเร็งหรืออะไรก็ตาม แต่นั่นคือการรักษาครับ ถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่ต้องรักษาใช่ไหม อ่าเพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เป็นได้บ้าง มีวิถีธรรมชาติอะไรสักบ้าง ที่ทำให้เราไม่ต้องก้าวไปถึงจุดที่เราต้องใช้ วิวัฒนาการในการรักษาตัวเรา คือต้องบอกงี้ฮะว่าการแพทย์ก็ต้องพัฒนาต่อไป แต่ตัวเรา ตัวเราเนี่ยจะมานั่งเฉยๆ แล้วก็บอกว่าการแพทย์มันดี แล้วเอาอะไรมาฉีดตัวเราหน่อยสิเราจะได้อายุยืนไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ อ่า มันไม่ได้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ การแพทย์พัฒนาไป แต่ตัวเราไม่ไปด้วย นะครับ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็น คนที่ไปมีอายุยืนที่โรงพยาบาลครับ ก็เข้าไปรักษาเรื่อยๆอยู่ในโรงพยาบาล ท่านอยากมีชีวิตยืนแต่ต้องไปโรงพยาบาลทุกอาทิตย์หรือเปล่าล่ะ หรือไปนอนโรงพยาบาลนานๆหรือเปล่าล่ะ เพราะนั้นเป้าหมายของเรา ผมใช้คำนี้ฮะ ยาที่ดีที่สุดในโลก คือยาที่ท่านไม่ต้องทานครับ มีแค่นี้เอง นะครับ แค่นี้เอง
ขอบคุณหมอคุณหมอท็อปมากนะคะ ค่ะคุณฟ้า
ค่ะใน ส่วนตัวของฟังนะคะ จริงๆ คือฟังก็เชื่อนะว่าชีวิตคนเรา เดี๋ยวอีกหน่อยแบบ ร้อยยี่สิบ ปีเป็นเรื่องธรรมดาเลยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆ เทคโนโลยีอย่างที่พี่ท็อปได้พูดไปก็ค่อนข้างเยอะแล้วว่า ปัจจุบันมันก้าวไวมากอะไรเงี้ยถ้าจะให้แตกย่อยออกมามันก็มีตั้งแต่เรื่องของแบบอ่ะ ก่อนที่เราจะเป็นโรคเนาะการตรวจจับก่อนอย่างเช่นอ่ะถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่น ปัจจุบันมันก็มีแบบ gene testing อะไรเงี้ยที่เราอาจจะรู้ก่อนว่าเฮ้ยคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นอัลไซเมอร์นะ คนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งนะ หรือถ้าใครอาจจะเคยได้ยินเคสแบบแองเจลิน่าโจลีเนาะที่เหมือนพอเขาตรวจยีนแล้วเขาค้นพบว่าเฮ้ยเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเขาก็ตัดก่อนเลยก่อนที่จะมีความเสี่ยงนั้นเกิดขึ้นนะคะคือเขาก็แบบตัดก่อนเลยเพราะว่าเขามียีนที่อาจจะแบบห้าสิบห้าสิบเป็นอะไรเงี้ยซึ่งฟังว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่โอเคก็ทำให้แบบชีวิตคนเราอาจจะยืนยาวขึ้น หรืออย่างเรื่องแบบ diagnostic การวินิจฉัย ปัจจุบันคือ เอ ไอ เข้ามาเยอะมาก อย่างเรื่องแบบ X-ray เอ็ม อาร์ ไอ ที่ปัจจุบันคือ แบบตาคนยังไม่ทันเห็นนะคะ คือสมัยก่อนก่อนที่จะมีพวก เอ ไอ เนาะเราก็กว่าเราจะรู้ว่ามีก้อนในปอดของเรา หรือว่าในในอวัยวะของเราก็มันก็ต้องใหญ่ประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันมันก็มี เอ ไอ ที่ตรวจจับได้ตั้งแต่แบบพอมันเริ่มมีปุ๊บเราเห็นเลย เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะได้วินิจฉัยได้เร็วมากขึ้น แล้วก็รักษาได้เร็วมากขึ้นด้วย หรืออย่างเรื่องการรักษาก็เช่นกันปัจจุบันอย่างมะเร็งอย่างที่พี่ท็อปบอก ฟังก็เชื่อว่าอนาคตอะมะเร็งหลาย ๆ อันก็คือน่าจะหายขาดได้ เพราะอย่างปัจจุบันมันก็มีพวกแบบ target cancer therapy ที่ว่าแต่ก่อนมันอาจจะต้องแบบอ่ะฉายรังสีหรืออะไรที่เซลล์มะเร็งตายเซลล์อื่น ๆ ก็ตาย แต่ปัจจุบันมันก็โฟกัสมากขึ้นว่าเฮ้ยเราจะเจาะจงไปที่เซลล์มะเร็งเท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างเรื่องปัจจุบันคือมันมีคำที่ฟังได้ยินเทคโนโลยีล่าสุดที่ไม่อาจจะไม่ได้ล่าสุดแต่ว่าเป็นสิ่งที่ฟังแบบให้ความสนใจเหมือนกันแบบ senolytic อะค่ะใช่ก็คือมันจะเป็น part หนึ่งของแบบการรักษาแล้วก็ เรื่องของแบบการการ renewal ด้วย ซึ่งก็คือจริงๆเซลล์ของเราอะค่ะ มันจะมีเซลล์ที่เหมือนพอเราอายุมากขึ้นเนาะ มันก็จะมีเซลล์ที่แก่ที่มันอาจจะไม่ได้ฟังก์ชันแล้ว มันยังอยู่ในร่างกายของเรา แต่มันไม่ตาย มันก็ยังอยู่ แล้วมันก็ยังมีการแบบ active อยู่ มีการสร้างแบบทำให้เกิดการอักเสบอยู่ แต่ว่ามันยังไม่ตายอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีการทดลองสิ่งเนี้ยก็คือ senolytic ก็คือเป็นการแบบไปฆ่าเซลล์แก่เหล่านี้ ซึ่งจริงๆมันอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแบบ zombie cell อืมซึ่งการที่แบบไปมันมีการทดลองในหนูที่ค้นพบว่าแบบเหมือนเอายาไปทำกระบวนการเนี้ย senolytic ในหนู แล้วก็ค้นพบว่าหนูอ่ะมีอายุยืนยาวขึ้นแบบแปดเดือน แล้วก็นอกจากนั้นอ่ะหนูยังแบบ active มากยิ่งขึ้นด้วยฟังก์ชันต่างๆก็ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ในคนน่าจะยังอยู่ในกระบวนการศึกษาอยู่ ซึ่งก็คิดว่าแบบถ้าในอนาคตมัน work จริงๆ แล้วมันดูเอามาใช้กับคนได้จริงๆ มันน่าจะเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คนเรามีชีวิตได้นานมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นแค่แบบหนึ่งในเทคโนโลยี ยังมีอีกเยอะมากๆที่ตอนนี้เขากำลังแบบวิจัยกันอะไรเงี้ยค่ะ แบบอย่างที่พี่ท็อปบอกแบบว่าองค์กรใหญ่ๆ เจฟเบซอสหรือว่าแบบใครๆเขาก็ให้มาความให้ความสนใจเรื่องนี้เรื่อง anti aging แล้วก็แบบลงเงินวิจัยกับเรื่องนี้เยอะมาก ก็เลยคิดว่าแบบเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับการที่ว่าเราจะมีชีวิตยืนยาวอะค่ะ แล้วก็มันก็จะเกิดปัญหาถัดไปว่าเออเราจะหาเงินยังไงนะ ให้มัน <laughs> ให้เราอยู่ อยู่ตอบรับกับสิ่งนี้
มีสินทรัพย์ที่รองรับอยู่
ใช่ก็นั่นแหละค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณคุณฟรังมากค่ะ
ประมาณ
เห็นทิศทางแนวโน้มของเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆ คุณท็อปอยากจะเสริมอะไรไหมคะ
หาเงินยังไง เดี๋ยวมีดับถัดไปนะโอ้ถ้า Technology คือผมมีเยอะมาก แต่อันนึงผมว่าน่าจะดีมากๆคือไอ้เครื่อง แล้วสร้างซิกแพค
อันนั้นเหมาะกับคุณท็อปหรือเปล่าคะที่แบบว่าไม่มีเวลา
ผมไปวิดพื้นหนึ่งหนึ่งร้อยครั้งเหมือนคุณหมอคุณหมอท็อปไม่ไหวอ่ะ มันจะมีเครื่องในนอนเฉยๆอ่ะแล้วมันจะเท่ากับซิทอัพสองหมื่นครั้ง อันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานไปจองอยู่กำลังเอามาผมคิดว่าอันเนี้ยยังไงน่าจะมีประโยชน์เพราะว่าคงไม่ไหวสู้สู้ไม่ไหวอะธรรมชาติ อันอันที่สองที่ผมคิดว่าต้องมีแน่นอน แล้วไม่รู้ไม่ทำไมไม่ไม่มีใครบอกผมก่อนหน้านี้ ผมแค่คิดว่าทุกคนในห้องนี้ต้องต้องซื้อแน่นอนเลยนะวันนี้ tongue scraper รู้จักกันไหม tongue โอ้โหแทบจะเป็น power laws ของของของ device ควรทำแบบสุขภาพในช่องปากอะ water pick tongue scraper ใช่ไหมเราแค่แปรงฟันอย่างเดียว แต่จะมีอีกอันนึงลองจดไว้ได้เลยครับ tongue scraper แล้วพี่ๆทุกท่านจะงงว่าทำไมไม่มีใครบอกมาบอกฉันก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วจะขาดมันไม่ได้นะครับสำคัญมากนะครับ tongue scraper อันที่สามก็อันนี้แฟนซีแต่ผมว่าควรจะมีเพราะว่า อ่ามันจะช่วยให้เรามี Data ที่ชัดเจนในการเปลี่ยนพฤติกรรมว่าเราจะทำยังไงให้ตั้งแต่ระหว่างวันจนถึงกลางคืนเนี่ยเราจะเป็น professional sleeper ยังไง ให้คุณภาพการนอนมันดีจริงๆ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดจากทุกเรื่องเลยคือ sleep ในทุกของ power law ทุกอย่างคือ sleep sleep นี่คือยิ่งกว่า super drug super stem cell ใช่ไหมครับแบบที่มันจะมา re มามา fix ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะเลือกให้เลือกอย่างสองอย่างอะเอา tongue scraper แล้วก็แล้วก็ Whoop นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณคุณท็อปมากแต่จริงๆพัดก็เป็นหนึ่งคนที่เพิ่งมาเริ่มใส่แต่ทำให้มี health conscious มากขึ้น จากปกติเราก็รู้สึกว่าเราออกกำลังกาย แต่หลังๆออกกำลังกายแล้ว heart rate พอมันไม่ถึงมันก็ไม่ส่งผลกับร่างกายหรือเปล่าอันเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรามี awareness ในเรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้นด้วยนี้เทคโนโลยีก็เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงสุดท้ายท้ายสุดของ session แล้วค่ะเมื่อกี้ทีมงานกระซิบว่าเหลือ สิบ นาที ก็เลยอยากจะสอบถามวิทยากรเป็นเป็นคำถามสุดท้ายค่ะ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงทุกคนในวันนี้ไหมคะ
เริ่มก่อนได้เปรียบก่อนค่ะ ค่ะ นะคะสั้นๆว่าแล้วก็ลองเลยค่ะ สักหนึ่ง action ค่ะ ก็อะไรที่เรารู้สึกสบายใจที่จะทำทำเลยค่ะ cycle หนึ่งยี่สิบเอ็ดวันค่ะ จะทำให้เป็น habit ค่ะ แล้วหลังจากที่เป็น habit เราก็จะดึงดูดเป็น law of attraction คือหนึ่งเลยนะคะ มันจะมีเกิดของแบบ self appreciation ให้รางวัล self achievement นะทำสำเร็จแล้วอยากทำสองสามสี่นะคะ so เลือกมาหนึ่งอย่างค่ะทำเลยค่ะ ได้เปรียบก่อนนะ
โอเคค่ะ
ก็เอิ่มเดี๋ยวนาฬิกาปลุกคุณหมอจะดังแล้วนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงสองทุ่มครึ่ง
น่าจะกลับไม่ทันนะคะวันนี้
เรายกเว้นได้ฮะ อันอันนี้มี key นิดนึงครับ เวลาเราสอบเนี่ย เราได้เกรด A เนี่ยเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบ ก็ได้ A แล้วใช่ไหม การใช้ชีวิตก็เช่นกันครับ สุขภาพก็เช่นกัน เราได้เกรด A เกรด B มันก็โอเคแล้ว อย่าไปซีเรียสมากเกินไป สบายๆ ชีวิตมันจะได้happy
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ มีท่านไหนเสริมอยากจะฝากอะไรก่อนกลับไหมคะ
ก็ professional sleeper ครับ ทุกคนวันนี้คงจะปิดงานเร็วหน่อย ให้ทุกท่านกลับไปรีบนอนกันนะครับ
ขอ
สำคัญมาก
วันทำงานด้วยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะ คุณฟังค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ คือฟรังก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนละกันค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเองอะถึงแม้ว่าวันนี้มาในฐานะวิทยากรเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังทำสิ่งนี้อยู่ค่อยๆ อยากจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในสิ่งนี้ อยากจะเป็นคนที่สุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันเหมือนกัน จริง ๆ มันไม่ใช่ฟังว่ามันไม่ใช่ว่าแบบโอเค เดี๋ยวเราโอเคพรุ่งนี้เริ่มแล้วเราจะแบบเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย สุดท้ายอะฟังว่ามันคือแบบ มันคือมันต้องมีวันที่แบบโอเค คือฟังก็เคยมีช่วงที่แบบ active มากๆ ออกกำลังกายทุกวัน แล้วบางช่วงมันก็ผ่อนลงมาอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายคือฟังรู้สึกว่าแค่เราไปใน direction ที่มันดีขึ้นก็พอ มันไม่ใช่ว่าทุกๆวันมันต้องดีขึ้น ฟังเชื่อว่ามันต้องมีวันที่ บางวันเราแบบเอ้ยเราเหนื่อยเราท้อเราไม่สบายอยู่แล้วอะไรค่ะแต่ว่า overall อยากให้แบบภาพรวมมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็เพียงพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนมาแบบสุขภาพดีไปด้วยกันกัน
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณฟังมาก ๆ เลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะอ๋อ
ขอ
ได้ค่ะคุณหมอท็อป
สัก ก่อนไปแล้วนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ก็จริงๆการมีชีวิตหรืออายุยืนยาวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันอยู่แล้วนะครับเราก็อยากอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราอย่าลืมใช้เวลาที่เรามีอยู่เนี่ย ให้มันคุ้มค่าจริงๆให้เราได้ดื่มด่ำกับเวลาที่เรามีชีวิตอยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับธรรมชาติ การสัมผัสกับธรรมชาติ การอยู่กับครอบครัวการอยู่กับเพื่อนฝูง การแฮงเอาท์ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น พวกนี้สำคัญมากๆการมีชีวิตยืนยาว ด้วยความว่างเปล่า มันผมว่ามัน อาจจะ ผมไม่ชอบส่วนตัวผมอยากมีชีวิตยืนยาว ด้วยความรู้สึกที่มันแบบแฮปปี้ทุกวัน แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ สุขภาพเรา มันก็เหมือนการปลูกต้นไม้ครับ เวลาปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุด คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว แต่เวลาที่ดีอันดับที่สอง คือเวลานี้ ครับ
ขอขอบคุณคุณหมอท็อปมากๆนะคะ ก็คมทุกประโยคสั้นกระชับได้ใจความตรงประเด็นทุกประโยคเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จริงๆ พอเดินทางมาถึงตรงนี้ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้กลับไปเริ่มปรับปรุงตัวเอง หรือว่าปรับพฤติกรรมได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ในฐานะที่พัดเป็นตัวแทนคนฟังวันนี้ถือว่าได้รับความรู้และประสบการณ์มากๆ จากวิทยากรทั้งสี่ท่านนะคะ แล้วก็มีมุมเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ในชีวิตตัวเองได้ค่ะ ก็ขออนุญาตสรุปสั้นๆ นอนดีกินดีออกกำลังกายดี แล้วก็ปรับพฤติกรรมให้ดี แค่นี้ก็น่าจะตอบโจทย์ของเรานะคะ ก็วันนี้ขอขอบคุณวิทยากรค่ะ ขอเสียงปรบมือให้วิทยากรของเราด้วยค่ะ